มาวันนี้เรามาอัปเดตงบประมาณที่เขตบางซื่อได้รับกันนะคะ อันแรกนะคะเป็นการปรับปรุงซอยวงสว่าง สิบเอ็ด นะคะท้ายซอยบริเวณหน้าสุนทรีแมนชั่นนะคะเนื่องจากปัญหาน้ำท่วมและถนนชำรุดค่ะ ถัดไปนะคะก็เป็นการปรับปรุงซอยวงสว่าง ยี่สิบเก้า ทั้งซอยเลยนะคะ เนื่องจากซอยนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วก็ผิวถนนชำรุด ซึ่งเป็นมาหลายปีมากๆนะคะ แล้วก็เนื่องจากซอยนี้เป็นซอยเอกชนเนาะเราก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของที่ด้วยที่ยินยอมให้กทมเข้าไปปรับปรุงค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นซอยประชาราษฎร์สายหนึ่งซอย สามสิบแปด นะคะ เราเรียกกันว่าซอยสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่หลังไซต์ก่อสร้างบางซ่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ต่ำมีน้ำท่วมตลอดเวลานะคะนี้เราก็ได้งบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอยถัดไปนะคะ ก็จะเป็นซอยกรุงเทพนนทบุรี สามสิบสาม วันนี้ก็เป็นน้ำท่วมเรื้อรังเหมือนกันนะคะ จุดที่เราจะปรับปรุงเนี่ยก็คือตั้งแต่เข้าหน้าปากซอยไปเลยเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นซอยย่อยทั้งสองซอยค่ะ จะเป็นจุดที่พื้นที่ต่ำค่ะสำหรับซอยกรุงเทพนนทบุรี ห้าสิบหก นะคะ หรือว่าซอยวัดทองเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมีทำเพิ่มที่ซอยย่อยที่สองนะคะ ที่มีปัญหาน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะ โครงการปรับปรุงขอบฝาบ่อ แล้วก็ฝาท่อระบายน้ำนะคะ ของซอยประชาชื่น สามสิบเจ็ด เนาะ อันนี้เราก็ทำทั้งซอยเลยยกเว้นจุดที่มีฝาท่อใหม่อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหาน้ำท่วมเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะเปิดฝาท่อมาลอกท่อเนี่ย ก็จะทำให้ฝาท่อพังเนาะ แล้วก็จะไม่มีฝาอื่นมาทดแทน ก็เลยปรับปรุงฝาท่อใหม่ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีการลอกท่อต่อไปค่ะ ซอยโชติวัฒน์ สิบสอง และ สิบสี่ เนี่ยก็ทำทั้งซอยนะคะ รวมถึงทางเชื่อมของทั้งสองซอยด้วยเนาะ ยกเว้นซอย สิบสี่ ที่เข้าไปแล้วก็อยู่ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพื้นที่เอกชนนะคะ ก็เลยไม่ได้ปรับปรุงค่ะ ส่วนสวนสาธารณะเราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ในซอยโชติวัฒน์เนี่ยก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่เนอะถ้าเราเข้าจากปากซอยสะพานเก้าเก้านะคะ เจอศาลเจ้า เราเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ขวามือข้างๆศาลเจ้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถที่ค่อนข้างทรุดโทรมเนอะตรงนี้เราก็ได้งบประมาณมาเพื่อทำเป็นสวนหย่อมให้ชาวโชติวัฒน์ได้ใช้กันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการมหากาพย์ของเรานะคะ ที่เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ แล้วก็ทางจักรยานเนอะพร้อมทางเท้าสวนสาธารณะริมคลองประปานะคะ นี่ก็เป็นโครงการที่เรารับฟังเสียงประชาชนเนี่ยมาตั้งแต่ปี หกหก เนอะจนออกแบบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยปี หกเจ็ด เนี่ยเราก็ได้นำเข้าสู่สภากรุงเทพมหานครนะคะ ปีนี้ปี หกแปด เราก็ได้รับงบประมาณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงต่อไปในปี หกเก้า เนาะส่วนที่จะทำของเฟสหนึ่งนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงโลตัสประชาชื่นนะคะ ยาวไปถึงทางรถไฟบางซ่อนค่ะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นการปรับปรุงเกาะกลางทางแยกพิบูลสงครามหน้ามจพเนอะแล้วก็เลยไปทางวงสว่างนะคะ ที่ตอนนี้จะเป็นลูกช้างอยู่นะคะ อันนี้ก็เก่าและทรุดโทรมค่ะ ส่วนโครงการปรับปรุงหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ของชุมชนราชทรัพย์นะคะ ก็จะไม่ได้อยู่ในเล่มงบประมาณนะคะ แต่ว่าก็จะมีการใช้งบของทางสำนักงานเขตบางซื่อเพื่อที่จะทำหลังคาตรงนี้ให้เป็น